แต่ผมมาสร้างมันเถอะเอาความจริงนี่แหละหน้าสดนี่แหละ ผมวางมาแรงเดี๋ยวผมจะช่วยแอดมิน หลายคนจนปานว่าคนละคนกับตัวจริงโอ้ยแม่มันกระทบรวมผมอยู่ดิ แม่พี่สมัยบอกว่าบางคนใส่แอปหลายปานว่าคนละคนกับตัวจริงแม่ ผมนี่ที่จริงก็อยากใส่อยู่แต่เฟซบุ๊กมันมันพอให้ใส่ มันก็จำเป็นแม้มันบ่ให้ใส่เขาก็เออ เอานี่ละ อ่าเปิดกลุ่ม อี พี หาเรามีอย่างผมก็จะไปไลฟ์สดในกลุ่มล่ะส่วนหลาย ต้องเข้ากลุ่มเด้ กสันสิบ่รู้เว้าหยังบ่รู้เรื่อง เดี๋ยวสิบ่รู้เรื่องนำครับช่วงนี้น้องไปหาเงินเข้ามาซ้อมอยู่ก็คือ น้องน้องน้องเฮ็ดงานอ่า น้องเฮ็ดงานพาร์ทไทม์ครับ คือวงใหญ่ก็คือหลักๆก็คือเตรียมที่จะเข้ามาวงใหญ่เนาะช่วงนี้ ขอบคุณที่เป็นไอเดียให้นะครับ ต้องรีบเข้ากลุ่มแล้วอืม เพิ่งมาเบิ่งเธอแหละครับผม แดง อี พี ห้าเหรอครับแม่ไม่มีครับมีแต่ใจเกินร้อยล้วนๆครับแต่ก็จะเพิ่มศิลปินนี่แหละแต่เป็นจะเป็นศิลปินวงเรา ชื่อแบมอะไรสักอย่างอยู่ไหมครับอยู่ครับแต่น้องก็จะเข้ามาซ้อมช่วงช่วงต้นเดือนนู่นแหละครับ ตอนนี้นางน้องบ่ได้มาไลฟ์สดน้ำมูแต่ว่าน้องลูกกสิมาช่วงต้นเดือนอยู่ครับ ติดตามมาสี่ปีแล้วจ้าขอบพระคุณครับ แต่ที่จริงอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ